มีไหมที่พอร์ตลงทุนของเราเนี่ยมันติดลบ
มีอยู่แล้วค่ะ
แล้วพี่จะจัดการยังไงคะ
อันไหนผลตอบแทนมันดูไปต่อได้เราก็จะเลือกไปลงกองนั้น แต่ว่าถ้าเกิดว่ากองไหนที่รู้สึกว่าตัวเลขแบบเอาไว้ก่อนละกันเดี๋ยวงวดหน้าค่อยมาดูเขาอีกทีหนึ่งก็จะ
ค่ะ
leave ไว้ก่อนค่ะ
ลงทุน DCA ค่ะพี่เจนลงทุนผ่านอะไร
ใช้วิธีทำผ่าน mobile app ถึงเวลาก็เข้าไปดูแล้วก็กดซื้อในนั้นได้เลย มันก็จะมีพอร์ตทั้งหมดจะบอกได้เลยว่าเราอะซื้อวันไหนด้วยราคาเท่าไหร่
เราจะเก็บเงินแบบ DCA อ่ะมันต้องมีวินัยการเงินอ่ะเราจะห้ามใจยังไงสมมติอย่างจอยเงินเดือนออกมาจะอยากจะไปช้อปปิ้งละแต่ไม่ได้ฉันต้องเก็บไว้ DCA อย่างเงี้ย
พอเงินเดือนออกปุ๊บวันนั้นน่ะเป็นวันที่เรามีเงินในกระเป๋าเยอะที่สุดแล้วแหละก่อนที่เราจะเอาไปใช้อะไรเนี่ยเราก็การไปซื้อกองทุนหรือฝากเงินอะไรให้ครบจบให้เรียบร้อยก่อนแล้วส่วนที่เหลือเราถึงค่อยเอาไปใช้
การลงทุนแบบ DCA สิ่งสำคัญเลยคือเราจะต้องเลือกลงทุนในสินทรัพย์ที่มีคุณภาพนะคะแล้วก็มีแนวโน้มเติบโตในอนาคตด้วยไม่งั้นไป DCA ผิดตัวนะคะพอร์ตการลงทุนของเราจะติดลบไปเรื่อยๆและในปัจจุบันค่ะการลงทุนก็ง่ายๆผ่านใน mobile application เนาะสะดวกรวดเร็วมีพอร์ตการลงทุนภาพรวมทั้งหมดให้เราดูเลยและที่สำคัญลืมไม่ได้เลยก็คือวินัยในการออมเงินหรือในการลงทุนค่ะที่ต้องมีสม่ำเสมอ